สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp ของดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนะเป็น KS รุ่น 10,000 วัตต์นะครับผมนะ ตัวนี้ 10,000 วัตต์เป็นระบบ Switching Class D นะครับสำหรับใครที่หา Power Amp เบาๆนะครับไว้ขับ 18 นิ้วข้างละ 4 ดอกอิ่มๆ แน่นๆนะครับแล้วก็หาที่ service ง่ายซ่อมง่ายนะครับเป็นระบบ Switching แบบ ตัวใหญ่ๆนะครับแรงๆนะครับก็นำเสนอวันนี้มีมือ 2 มา 1 เครื่องนะครับเป็น KS Audio นะครับ 10,000 วัตต์นะครับตกข้างละ 5,000 วัตต์ นะครับตัวนี้นะครับผมนะค่ายของ101นะครับเดี๋ยวจะ test เสียงให้ชมกันนะครับสภาพเครื่องสวยนะครับสภาพเครื่องสวยมากนะครับตัว switching ชุดจ่ายไฟตัวนี้นะครับใหญ่นะครับผมนะ เป็นหม้อแปลงแกนคู่นะครับหม้อแปลง switching แกนคู่ใหญ่หนานะครับผมนะใหญ่หนาปกติเราจะเห็นแค่แกนเล็กๆนะครับถึงจะเป็นแกนคู่แต่ก็เล็กอันนี้เป็นแกนใหญ่แกนหนานะครับผมนะ capa เยอะมากนับดูก็ได้นะครับผมนะ2 4 6 8 10 12 14 16 ลูกนะครับผมนะ16 ลูกเลยทีเดียวนะครับมีระบบ soft start นะครับผมนะ มีระบบป้องกันลำโพงช็อตนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะเป็นระบบ Class D นะครับสามารถนำไปขับ 18 นิ้วข้างละ 4 ดอกได้สบายนะครับผมนะตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ด้วยนะครับตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ด้วยนะครับนะไม่ใช่ซีรีส์เก่านะครับมันจะมีซีรีส์เก่ากับซีรีส์ใหม่นะครับตัวนี้อัพมาแล้วเป็นซีรีส์ใหม่นะครับผมนะก็ราคามือแรกอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับราคา มือแรกอยู่ที่ 20,000 กว่านะครับวันนี้ก็ปล่อยนะครับสภาพเครื่องสวยนะครับนะปล่อยอยู่ที่ 14,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 14,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ซีรีส์ใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่ Balanced Input นะครับตัวใหญ่ยาวนะครับผมนะ Balanced Input ตัวใหญ่ยาวนะครับผมนะ Class D เป็น phase ตัวใหญ่นะครับ2คู่นะครับผมนะ ก็เกรดอะไรดีครับตัวนี้นะครับ switching คือใหญ่มากนะครับนะน้ำหนักประมาณ 15 กิโลกรัมนะครับผมนะเพราะว่าเป็น power amp switching นะครับ เอาไปขับ 18 นิ้วข้างละ 4 ดอกคืออิ่มแน่นนะครับจุกสะใจน้ำหนักเบานะครับ ก็คุ้มนะครับ คุ้มกว่าที่เราจะนำเงินไปซื้อนะครับ power amp อย่างยี่ห้ออื่นๆนะที่เป็น switching ที่เป็นค่ายดังๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ซ่อมง่ายมีศูนย์บริการนะครับผมนะอะไหล่ไม่ลบเบอร์นะครับผมสามารถส่งไปซ่อมไปเคลมได้ที่ KS 101 ได้นะครับผมนะตัวนี้นะครับเป็น power amp ไทยนะครับผมนะ switching หรือว่าวงจรก็จะเป็นของค่าย DigiClass ทั้งหมดนะครับผมนะ แต่ว่า KS 101 เขาก็จะเอามาดัดแปลงนะครับเป็นแบรนด์นะครับผมนะก็ถ้าใครรู้เรื่องนะครับแอมนะครับก็จะรู้ดีว่า DigiClass กับค่าย KS 101 นี่เขาก็ให้ KS 101 นี่ทำแอมนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นแอมที่ดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับแรงสะใจนะครับผมนะขับ 21 นิ้วได้นะครับข้างละ 2 ข้างละ 3 นะครับขึ้นอยู่ที่ดอกด้วยนะครับผมนะ18 นิ้วข้างละ 4 ได้สบายนะครับผมนะ switching ใหญ่ แค่ชุดจ่ายไฟนะครับแค่ชุดจ่ายไฟเนี่ย ชุดจ่ายไฟ แค่ชุดจ่ายไฟตัวนี้นะแค่ switching ตัวเดียวนะ ราคา switching จะอยู่ประมาณ 9,000 บาทเลยนะครับราคา switching จะอยู่ประมาณเกือบ 9,000 บาทเลยนะแค่ชุดจ่ายไฟนี่นะครับที่เขาขายกันนะแค่ชุดจ่ายไฟเนี่ยนะ 9,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมนะก็เป็นชุดจ่ายไฟ switching 10,000 วัตต์นะครับผมนะด้านหลังก็เป็นขั้วดำแดงมี speakon ให้ครับผมสวยๆนะครับผมนะ ไม่ต้องเลื่อนมาหรอกมัน เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่นะครับ นี่นะเป็นแบบนี้ครับผม นะ balance ใหญ่ balance ตัวใหญ่นะครับไฟสูงนะ ไฟเลี้ยงวงจรน่าจะอยู่ที่เขาเขียนไว้170 โวลต์นะครับ170 โวลต์น่ากลัวมาก <laughs> นะครับผมนะ14,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับนะ ก็ถามว่าคุ้มกว่าซื้อบริษัทใหญ่ๆไหมผมว่าก็คุ้มกว่านะเพราะว่า อะไรเกียรติอะไรก็ดีแล้วก็ตัวนี้ตัวแกน switching เป็นแกนคู่ด้วยแล้วก็เป็นหม้อแปลงแกนแบบนี้คือต้นทุนมันสูงนะครับแต่ถ้าเป็น switching ที่เป็นแกนกลมแกนโดนัทต้นทุนมันก็จะต่ำกว่านะครับผมนะตัวนี้ IC ไม่ลบเบอร์นะครับไม่มีลบเบอร์นะครับ IC ต่างๆจุดต่างๆไม่มีลบเบอร์ครับ switching หม้อแปลงมันใหญ่จริงๆนะในรูปมันจะดูเล็กแต่ว่ามันแกนใหญ่มากนะปกติผมเคยเห็นแต่แกนบางๆแต่ว่าเป็นแกนคู่ก็จริงแต่จะบางแต่ตัวนี้แกนใหญ่ครับ นะหรือท่านไหนนะครับบอกว่าแพงก็ไปซื้อมือแรกได้นะครับผมนะเพราะว่าตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่อัปเดตเป็นซีรีส์ใหม่แล้วนะครับผมนะ 10,000 วัตต์ก็ตกข้างละ 5,000 เปิดเครื่องครับผม เปิดเครื่องแล้ว soft start จะทำงานนะครับ soft start น่าจะเป็น soft start ในตัวนะครับทำงานนะครับผมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมรอ phase มัน on ก่อนนะครับผมนะรอ MOSFET มัน on ก่อนนิดนึงนะครับก็จะเร่งเสียงให้ฟังกันนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับถ้านะครับเกิดว่าไฟดับแล้วก็ไฟติดมาปุ๊บเรายังเร่ง volume อยู่เสียงมันจะค่อยๆดังขึ้นคล้ายๆ tarp เลยนะครับเหมือน tarp เลย เสียงมันจะไม่ดังพรวดเลยนะมันจะค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นนะครับจนถึงแรงนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยดังขึ้นดังขึ้นเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับผมสอบถามก็ทักไลน์มาได้นะครับหรือ add ID ไลน์มาได้นะครับไลน์มี2ไลน์นะครับ add จากเบอร์โทรหรือ add จาก ID นะครับ add มาแล้วนะครับทักมาได้เลยนะ add มาแล้วทักมาได้เลยนะครับอยากสอบถามนะครับผมนะตัวนี้สามารถนำซ่อมที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้นะครับผมนะ KS ร้อยเอ็ดนะตัวนี้นะเสียงดีนะแถวยโสธรแถวนี้เขาใช้กันเยอะนะลำซิ่งเขาใช้กันเยอะครับ เขาใช้กันเยอะเลยเสียงดีมากนะครับผมนะเดี๋ยวฟังเสียงกันครับผมนะ Channel A นะครับ เร่งนิดเดียวติดมือครับ Channel A ครับ ไฟ VU ก็จะเป็นวิ่งขึ้นเหมือน tarp นี่แหละนะครับผมนะแต่จะวิ่งขึ้นช่วงสั้นๆนะครับ ก็จะวิ่งขึ้นจนถึงไฟแดงนะครับผมนะนี่นะครับวิ่งขึ้นเหมือน tarp เลยนะครับเร่งนิดเดียวดังครับ Channel A
ใสๆในใจสักคน
Channel B ครับ
นักร้องคนจน เป็นคนศรีณรงค์
เสียงดังเท่ากันนะครับ แต่ในคลิปอาจจะChannel B ดังเบากว่า เพราะว่า ตู้มันอยู่ด้านบนนะครับ ตู้ Channel B มันอยู่ด้านบนนะมันจะเวลาเราฟังเราอาจจะทำไมเสียงมันดังต่างกันไม่ใช่นะครับ เสียงดังเท่ากันครับ
ผมบ้าง ฝากเสียงเพลงครวญลอยลงไปหา ลูกพ่อพระยา ภักดีศรีณรงค์จางวาง ฝากเพลงบทนี้ ช่วยชี้เป็นใบเบิกทาง ยามเหงายามเศร้าอ้างว้าง เปิดเพลงผมฟังรับรองผ่อนคลาย สันติศรีณรงค์ บ้านโคกละงงครับท่าน ถ้าหากมีงาน บอกผ่านยินดีรับใช้ ราคากันเอง แฟนเพลงอย่าได้เกรงใจ ไม่ว่าไกลไกลแค่ไหน ชุดเล็กชุดใหญ่ พร้อมไป บรรเลง ฝากเสียงใสๆในใจด้วยนา ขอความเมตตา นักร้องหน้ามนต์คนเก่ง ฝากเพลงหวานหวานๆขับขานสร้างสรรค์บทเพลง
เสียงดีนะครับ เสียงดีงานดีนะครับผมนะอะไรเกียรติดีนะ ดูแบบนี้เหมือนชุดจ่ายไฟมันเล็กนะครับ แต่ชุดจ่ายไฟมันใหญ่มากเลยนะครับ ชุดจ่ายไฟคือมันใหญ่จริงๆอะนะครับผมนะ คือใหญ่จริงๆอะนะ เป็นบอร์ดเดียวกันเลยนะครับผมนะ คือใหญ่มากนะครับผมนะ ชุดจ่ายไฟคือใหญ่จริง ๆ นะครับ ใหญ่สุดๆนะครับ ก็ heat sink ก็ใหญ่นะครับ มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ชุดป้องกันลำโพงก็แยกอิสระนะ ฝั่ง A แล้วก็ฝั่ง B แยกอิสระนะครับผมนะ ชุดป้องกันลำโพงนะครับผมนะ งานดีงานติดตั้งดีครับผมมีศูนย์บริการนะครับผมนะกำลังวัตต์เต็มแน่นอนนะครับ ผมว่าคุ้มนะ กว่าที่เราจะไปเล่นpower amp ยี่ห้อดังๆเนาะนะครับผมนะpower amp ยี่ห้อนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคุ้มเงินเราเนาะนะครับมีเงินอยู่ 14,500 บาท เราไปซื้อยี่ห้อดังๆ ดูสิครับผมนะ ไม่ได้นะครับ ได้แค่ขับกลางนะครับผมนะ ที่เป็น switching เหมือนกันนะ ลองเอาไปซื้อดูนะครับผมนะ ลองมีเงิน 14,500 บาท ลองเอาไปซื้อนะ ขอเอ่ยชื่อเนาะ อย่างเอาไปซื้อ Vortex อย่างเงี้ยนะ 3,600 VZ ท่านก็ขับได้แค่ข้างละ 2 ดอก ถ้าดอกวัตต์สูงๆขับไม่อิ่มด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้กันให้ฟังดูว่าเงินเราคุ้มเงินเราไหมไม่ได้เปรียบเทียบว่า power amp ยี่ห้อนั้นดี power amp ยี่ห้อนี้ไม่ดีนะครับ อันนี้อย่าดราม่ากันนะ ไม่ได้บอกว่าแบรนด์นั้นไม่ดีแบรนด์นี้ดีนะแค่เงินเราเนี่ยมี 14,500 บาท เราไปซื้อน่ะ อันไหนมันคุ้มกว่าลูกค้าต้องดูแบบนี้นะครับ แล้วก็นะก็ซ่อมได้นะครับ มีศูนย์บริการนะบางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับ Power Amp ค่ายนี้นะ แต่เขาทำแอมมานานแล้วนะครับ แถวยโสธรแถวอุบลแถวอะไรเขาใช้กันเยอะนะครับสำหรับค่าย KS นะครับ101นะ พูดได้ง่ายติดปากก็ KS Audio K 101นั่นแหละนะครับผมนะตรงบอร์ดก็จะสกรีนคำว่า K 101นะครับนะ KS Audio 101นะครับนี่นะนี่ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ต้องย้ำว่าเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ 14,500 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ซื้อไปขับเบสไม่ต้องลุ้นขับเสียงกลางไม่ต้องลุ้นเลย แนะนำขับเบสดีที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นนะครับ มันจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ก็คือ 12,000 วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น10,000 วัตต์ก็คือรองท็อปแค่นั้นเองนะครับ เป็นรุ่นรองท็อปแค่นั้นเอง แต่ว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าเหลือๆแล้วนะครับสำหรับ Power Amp ตัวนี้นะครับผมนะสนใจนะครับ แอดไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมนะแอดไลน์จาก ID นะครับจากเบอร์โทรไลน์มี2ไลน์แอดมาแล้วทักมาได้เลย ให้สิทธิ์ท่านที่พร้อมโอนนะครับผมนะไม่รับจองถ้าจองก็ต้องมัดจำนะครับผมนะเพราะว่ามันจะเสียสิทธิ์ท่านอื่นนะครับผมนะโอเคครับเสียงดีครับท่านนี้นะ
สงสารช่วยเชียร์ผมบ้าง ฝากเสียงเพลงครวญลอยลมไปหา ลูกพ่อพระยา